สวัสดีท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะเป็นอะไรกับคำว่าสวัสดีเนี่ยฮะก็ในวันนี้เราจะมาเล่นแบบปรากฏตรุษจีนกันนะฮะ skin 19ไม่เคยตรุษจีนเลย แต่นั้นก็จีนจีนิดนึงนะ <laughs> เปลี่ยนก็เปลี่ยน เป็น skin เลยดิ โอ้โห เอาป้าศักดิ์สิทธิ์แล้วกันนะ <laughs> ป้าเขาศักดิ์สิทธิ์จ้า เฮ้ยด่านนี้มาถึงกันง่ายๆเลยเธอ วันนี้ก็ไม่เปิดห้องอีกเช่นเดิมนะฮะ เช่นเดิมเลย เปิดห้องรู้สึกว่ามันแหลกอะเครื่องเราเก่าแล้วเหรอ ไม่กี่เดือนเองนะ ต้องย้อนไปดูคลิป ทำเครื่องบินกระดาษอันนั้นแหละ คือวันแรกที่เราซื้อ เครื่องใหม่เลยมั้ง ไม่ใช่เราซื้อหรอก มีคนซื้อให้ มีคนเปย์มีคนเปย์ เอ้ยเดี๋ยว <laughs> เราไม่รวยนะ เราก็ต้อง ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ สักวันเราจะได้รวยเอง ละมั้ง มันคุ้มไหมอะกับการที่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ตอะ คุ้มสิ ปลอบใจตัวเอง <laughs> อย่างน้อยก็ได้ skin ทุกเดือนนะ การทำคลิปเนี่ย ดีดี ถั่วมินิมาเสิร์ฟให้ทุกเดือน จะบอกทุกวันก็ไม่ใช่ ทุกวันนี้คือเราต้องทำเอง มานี่หน่อย ฉันทำงานอะ อะไรนะ ฉันอ่านไม่ออกขอโทษอีกรอบหนึ่ง จากข้อมูลแสดงว่าคนจะโชคดีมากในปีนี้ จริงๆ <laughs> ไออ่านบ่ออกแน่ <laughs> อันมันจะบอกว่านี่หรือเปล่าถ้าคุณทำงานแล้วคุณจะได้เงินนะอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่า <laughs> ก็มันเขียนว่าฉันจะทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย มั้ง เราพูดพระบ่อยมากเลยนะมั้ง เอ้ยเดี๋ยว <laughs> มัน checkpoint ให้เพราะว่าเรามาอยู่ตรงเขตไหนไม่รู้แหละที่มันจะ checkpoint แล้วเราก็เลย ชิลไม่ต้องเล่นใหม่ป้าศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะป้าศักดิ์สิทธิ์มาก เดี๋ยวใจเย็นป้า <laughs> หลายคนชอบ skin นี้นะแต่หนึ่งในนั้นไม่ใช่เรา <laughs> ไม่ชอบป้าศักดิ์สิทธิ์อะ สุ่มทีไรก็ได้อีป้าเนี่ย <laughs> โอ้ยฉันอะโว้ยทำไม ฉันขอให้มีความสุขในวันตรุษจีน ลอล่าอะไรเนี่ย นี่มันบุษบา โอ้ยดวงตานอนไม่เคยเห็นตานอนแบบขนาดเนี้ย คนสวยมากเฮ้ โอ้เขินจังฮ่าฮ่า <laughs> ฮ่าฮ่าอะไรเนี่ย เมื่อกี้ฉันประชดนะ <laughs> นั้น ไม่ต้องกินแล้ว ไปเลยดีกว่า เสียเวลามาก นี่ อันนี้ฉันต้องกิน <laughs> โอ้ยยูจิจิ๋ว ยูจิจิ๋วมาก อย่าตายล่ะ พอตายปุ๊บมันก็สถานะหาย เฮ้ย เฮ้ย เยี่ยมอะ โอเค ไปต่อ ไปต่อ อันนี้น้องอโลนา น้องนาทีน อันนี้คือแอบสงสัยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจริงไหม คือบนหัวน้องเนทีเนี่ยมันจะเป็นอนุภาคอะไรบางอย่าง ซึ่งเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันเหมือนกับไอ้รูปปกเกมอะที่มิซาร่าถืออยู่ เราว่าไม่น่าใช่ แต่ว่าดูดิ มันคล้ายนะ คล้ายอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจทำให้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเด้อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าตั้งใจมั้ง เดี๋ยว ข้าพเจ้าขอกินกล้วย <laughs> เกี๊ยวก่อน ยูจิยักษ์ โอ้โห ฉันไม่อยากให้ยูจิมันยักษ์เลยอะเธอ เฮ้อ น้องนายทีนดู <laughs> นายทีน ต่ำเตี้ยเลย เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่งตาย โห ใหญ่ขนาดนี้ นะ จบแล้ว ตืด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 เป็นคลิปที่สั้นอีกแล้วนะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า